มาถึงคุณพ่อหน่อยเป็นไงบ้างครับ พี่โอทำไมถึงลดลงมา135ปอนด์อันนี้มันมีคิดมานานหรือยังหรือว่า
มันก็คิดอยู่ครับ แต่ว่า คือเอาพูดตามตรงเลยก็คือ ตอนเนี้ยฝรั่ง
ครับ
รุ่น145นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
จริงจริง
แล้วแรงปะทะเราอ่ะสู้เขาไม่ได้
ครับ
เราก็เลยกลับมาคิดกลับมาแก้ว่าเราบกพร่องตรงไหน
ครับ
จริงๆแล้วชกมันก็ไม่ได้บกพร่องหรอกมันก็ตามสไตล์เราแหละแต่ว่าแรงปะทะเราเสียเปรียบ
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่า ลดเวทดีกว่า
แล้วน้ำหนักมัน10 ปอนด์นะพี่มันจะเหนื่อยไหมมันจะยังไงบ้างอ่ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับมันเหนื่อยมันก็มีหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ก็มีหลายๆอย่างเข้ามาช่วย เรื่องกินเรื่องซ้อมเรื่องอะไรมันก็ ทำมันก็ช่วยได้เยอะครับ
คือก็ประเมินตัวเองพอสมควรใช่ไหมครับว่าลดลงมาจะได้ไหม
ครับผมก็ประเมิน นานอยู่ครับนานมากเพราะว่าแฟนก็บอกมา2-3
ประเมิน
ปีแล้ว ที่ลดเวทเถอะ
อ๋อแฟนก็แนะนำเหมือนกัน
แนะนำเหมือนกันครับก็ทั้งทีมแหละครับทั้งทีม
อ๋อ โอ้โห135 ปอนด์เนี่ยล่าสุดพี่โอต่อยกี่ปีมาแล้วเนี่ย จำได้ไหม
ไฟล่าสุดก็น่าจะไฟที่ต่อยในเมืองไทยแล้วก็หยุดไป
<laughs> ต่อย5 ยก
ต่อย 5 ยกกับฉมวกทองที่ราชดำเนิน
ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยอ๋อ
น่าจะ10 กว่าปีแล้ว
โหนานมากนานมาก แต่ว่าประเมินตัวเองแล้วลดไหว135 ปอนด์
จะทำให้ดีที่สุดครับ
<laughs> เจอกับน้องที่กำลังสดมากอย่างก้องธรณีเป็นไงบ้างพี่
สดมาก ก็ มันก็ คิดอยู่นะครับว่า
ครับ
เราอาจจะเสียเปรียบเรื่องอายุที่เยอะที่มากขึ้นแต่ว่า เราก็พยายามฝึกซ้อมฝึกฝนให้แบบ ให้เราอยู่ในน้ำหนักนี้ได้
ครับ
ก็ผมก็เตรียมตัวมานานแล้วนะ ก็2 เดือนแล้วนะเตรียมตัวมา2 เดือนแล้ว
ครับผม
ก็จะพยายาม
เห็นน้องเขาชกแล้วเป็นไงบ้างพี่เขามีอะไรที่ ทำให้เราหนักใจได้บ้างไหม
โอ้ยน้องเขาเก่งทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ครับผม
ทั้งลูกความเร็วความคล่อง
ครับ
เทคนิคฝีมือเขามีอยู่แล้ว
ครับครับ
ครับผม
แสดงว่าเริ่มคุมน้ำหนักแล้ว2 เดือน ดูพี่โอก็ดูตัวเล็กไปเหมือนกันนะ
ตัวเล็กตัวเล็กลงตัวเล็ก
<laughs> แสดงว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าวางแผนการลดน้ำหนักได้มานานแล้ว
ครับผมจะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
น่าจะได้ โอเคฝากแฟนมวยหน่อยครับภาคนี้135 ปอนด์ติดตามหน่อย
ก็ภาคนี้ ลดลงมาชก135 ปอนด์
ครับ
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุด ก็เพื่อแฟนๆเพื่อ FC คนที่กำลังเชียร์อยู่
ครับ
ก็หวังว่าก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็
ยังมีเป้าหมายชัดเจนไหมพี่แชมป์รุ่นนี้
เป้าหมายก็ตอนนี้เป้าหมายก็คือ ทำทุกไฟให้ดีก่อน ทำทุกไฟให้ดีก่อนแล้วค่
ไปว่ากัน
อยทีละขั้นค่อยว่าไป
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ